ในคลิปนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน map Grow a Garden นะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ตัวใหม่นะครับผมสคริปต์ในวันนี้ก็จะมีชื่อว่า Back Hub นั่นเองนะครับซึ่งสคริปต์ตัวนี้ก็มีในส่วนของเมนูใหม่เข้ามานะครับจะเป็นทางด้านของการ auto craft นั่นเองนะครับแต่ก่อนจะไปดูเมนู auto craft นะครับอย่ามาดูเมนูแรกกันก่อนนะครับเมนูแรกเนี่ยนะครับก็จะมีการ auto วางพืชอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งเราก็สามารถปรับตำแหน่งได้นะว่าจะให้มัน random นะครับหรือติดตาม player นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกพืชได้ด้วยนะครับเมนูต่อมานะครับ harvesting นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บพืชอัตโนมัติครับเราก็สามารถเลือกกลายพันธุ์ของพืชได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมก็จะให้มันเก็บแต่กลายพันธุ์ pollinate อย่างเดียวนะครับแล้วก็เมนูที่ สอง ก็คือการปรับน้ำหนักนะครับว่าจะให้มันเก็บที่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็จะปรับเป็น หนึ่ง เลยนะครับผมแล้วก็เปิด auto collect plant ได้เลยนะครับนี่นะครับทุกคนมันก็จะเก็บแต่พืชกลายพันธุ์ pollinate อย่างเดียวเลยนะครับผมนี่นะที่เมนู misc นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดก็จะเจอเมนู extra นะครับตัวนี้ก็สามารถทำ quest ผึ้งได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือมันจะส่งพืชที่ติดกลายพันธุ์ pollinate ไปยังเครื่องนั่นเองครับถ้าเราเลื่อนไปด้านบนนะครับก็จะเจอเป็นร้าน Honey Shop นะครับผมเราก็สามารถปรับตั้งได้นะครับว่าเราจะให้มันซื้ออะไรอัตโนมัตินั่นเองนะครับและเมนูต่อมาก็จะเป็นเมนู crafting นะครับตัวนี้ก็จะมี auto crafting seed แล้วก็ auto crafting gear นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็จะ auto crafting seed ให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็จะเลือกเป็น crafter seed pack นะครับผมแล้วก็กด auto craft seed ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำการ craft ให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างนะครับท่านผู้ชมก็สามารถปล่อยให้มัน auto craft ได้เลยนะครับผมก็ไม่โดนเตะด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้มี anti เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับผมมันก็จะ craft ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับแล้วก็การ skip time หรือข้ามเวลาเนี่ยนะครับผมในตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าในส่วนของเซิร์ฟหนึ่งสามสี่เก้าเนี่ยนะครับผมมันโดนปิดไปเยอะแล้วนั่นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือแอดมินเกมนี้งานไวมากๆนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่อยากตั้งให้มัน auto ซื้อของแบบอัตโนมัติเราก็สามารถมาเลือกได้เช่นเดียวกันนะมันก็จะมีแบบพวกร้านค้าขายไข่นะครับร้านเกียร์นะครับร้าน seed อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ร้าน seed เนี่ยนะครับผมเขาก็ได้เพิ่มในส่วนของเมล็ดพันธุ์ใหม่มาแล้วนะครับก็คือ sugar apple นั่นแหละนะครับเราก็สามารถตั้งให้มันซื้ออัตโนมัติได้เลยนะครับผมเอาล่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับจริงๆสคริปต์ตัวนี้ก็มีเมนูฟังก์ชันเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปเลือกใช้ได้เลยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเยอะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเจอกันครับ